ปัญหาสิววนลูปหรือการที่เกิดสิวซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยนะคะ สาเหตุหนึ่งมาจากการแต่งหน้าเพื่อการปกปิดสิวค่ะ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่ายิ่งทำให้เกิดการอุดตันมากยิ่งขึ้น แต่ก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วเราจะมีวิธีการแก้ปัญหายังไงบ้างคะ
ก็ต้องงดที่สาเหตุก็คือต้องงดการแต่งหน้าค่ะ แต่ถ้าเราเลี่ยงการแต่งหน้าไม่ได้จริง ๆ ก็ควรจะเลือกเครื่องสำอางสูตรที่เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวโดยเฉพาะนะคะ เพราะสิ่งที่ทำให้อุดตันก็คือ oil ซึ่งก็จะต้องเลือกสูตรที่เป็นสูตร oil free เพื่อลดการอุดตันและการเกิดสิวซ้ำค่ะ
ตัวช่วยจบปัญหาสิววนลูปด้วย Pro Acne Solution Correct and Cover Stick แท่งแต้มสิวสีเนื้อ ช่วยฟื้นบำรุงผิวระคายจากสิว ด้วย bisabolol 5 เท่า และ salicylic acid พร้อมปกปิดสิวด้วยเนื้อ CC สูตร oil free ไม่ก่อให้เกิดการอุดตัน ถามคำถามเพิ่มเติมหรือมาพูดคุยกันได้ที่ Live Chat บน eucerin.co.th เรามีผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมตอบทุกปัญหาผิวโดยเร็วที่สุดนะคะ